สวัสดีครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านครับ คลิปนี้อยากจะฝากเตือน พ่อแม่พี่น้องครับ ทุกๆคนที่กำลังเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่ ตอนนี้ มันมีโรคที่ระบาดกับงัวครับ ที่เกิดขึ้นทางภาคอีสานอยู่ ที่หนักๆน่าจะเป็นร้อยเอ็ดครับ แล้วก็แถบใกล้ๆกับร้อยเอ็ด มันมีชื่อว่าโรค ลัมปี้สกิน มันจะเป็น เป็นตุ่มๆขึ้นตามผิวหนังเต็มตัวเลย หลายคนหลายท่านน่าจะ ผ่านหูผ่านตามาพ้องแล้วครับ เพราะว่ามัน มันเกิดขึ้นนี่หลายเดือนแล้วครับ แต่มันระบาดหนักช่วงนี้แหละ เพราะว่ามันมีพาหะ หนักขึ้นก็คือยุงครับ มันเริ่มเข้าหน้าฝนแล้ว เริ่มมีฝนตก ยุงหนัก ยุงจะเป็นตัวกระจายโรคครับ สมมติว่าคบตัวนี้ปุ๊บ ตัวนี้เป็นโรคเนาะ คบตัวนี้ บินมาต่อใส่ตัวนี้ครับ ลามไปเรื่อยๆ ที่นี่ เมื่อคืนผมนั่งดูไลฟ์สดของ วาย แซด สันติฟาร์มครับ หมอผีเป็นไลฟ์สด ตอนนี้นี่ ทำได้แค่รักษาตามอาการครับ อาการของมันก็คือจะซึมเนาะ มีไข้ ต่อมน้ำเหลืองบวม พี่น้องทางภาคอีสานครับ ใครที่เป็นอยู่ ใครที่เจองัวที่เป็นโรคนี้อยู่ ติดต่อไปที่ เพจ Facebook ของ วาย แซด สันติฟาร์มครับ ส่งรูป รูปงัวที่เป็น อธิบายอาการไป แล้วก็ ส่งที่อยู่ ชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ พิมพ์ไปใน Messenger ครับ พิมพ์ไปในข้อความ ของเพจ วาย แซด ก็จะมี เหมือนเป็น อะไรอย่างสักอย่าง ไม่แน่ใจว่าเป็น อาหารเสริมที่เสริมภูมิคุ้มกันให้งัว ให้มันต้านทานกับโรคนี้ได้ก็ มันชื่อผลิตภัณฑ์ว่า ไวทัลเอส อันนี้ต้องลองติดต่อไปดูครับ ใครที่เป็นอยู่ ทางเหนือน่าจะยังบ่มีเตื้อครับ น่าจะยังบ่มีโรคเตื้อ ก็ฝากนายฮ้อยด้วยครับ ช่วงนี้ถ้าบ่จำเป็นนี่ บ่ควรเอางัวจากทาง ภาคอีสานขึ้นมาทางเหนือนะครับ เพื่อเป็นการ save ตัวเก่าครับ save ตัวเก่าแล้วก็ save หมู่พี่น้องชาวเหนือตัว เพราะว่า ถ้าเกิดมันมีงัวติดโรคขึ้นมาตัวหนึ่งแล้วเรามากักไว้ ในคอกของเราแต่ตอนนั้นมันอาจจะยังบ่แสดงอาการครับแต่ถ้ามันโดนยุง เลียก หรือแมงอิหยังก็จ้างที่มันขบกินเลือดเสร็จ มันไปต่อมันไปขบกับงัวตัวอื่นแหมมันจะกลายเป็น แพร่โรคมาใส่ของเราเลย ตอนนี้มันบ่มียารักษาครับ บ่มียารักษาโรค ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันทำได้แค่ รักษาตามอาการอาการของมันก็คือจะมีไข้ ซึม ต่อมน้ำเหลืองบวมผิวหนังเป็นตุ่มเต็มตัว เต็มตัวในที่นี้ก็คือมีตุ่มขึ้น สามสี่สิบตุ่มขึ้นไป เต็มผิวหนังหมดเลย บวมขึ้นมาแล้วก็จะมีต่อมน้ำเหลืองบวมใต้ผิวหนังตัว โรคนี้มัน เข้ามาทาง ประเทศเพื่อนบ้านครับ ทางกัมพูชาป่ะนะ มันเลยเข้าสู่ภาคอีสานก่อน ช่วงนี้ต้องระวังครับระมัดระวัง ป้องกันตัวเก่าให้ดี save งัวตัวเก่าให้ดี ถ้าบ่มีความจำเป็นบ่ต้องซื้องัวเข้ามาแต่ครับ พยายามรักษาสุขภาพงัวที่อยู่ในคอกให้ได้ก่อน ถ้ามีงัวเข้ามาใหม่นี่มันก็เสี่ยง ต้นสายของงัวที่เราซื้อมาเราอาจจะบ่รู้ครับอาจจะบ่รู้แน่ชัด ถ้าแจ็คพอตมาลงที่เรานี่เรียบร้อยครับ จากงัว ตัวนี้เป็นโรคมันก็จะกลายเป็นแพร่กระจายไปหมดเลย มันอาจจะใช้เวลาบ่เหมือนครับอาจจะใช้เวลาแค่ สี่ห้า วันในการกระจายโรค ไปทั่วงัวของเราหมด ปัญหาก็จะเกิดละเพราะมันบ่มี วัคซีน ที่จะ ใช้ได้ ในตอนนี้ครับ มันต้องรออยู่ อนาคต อาจจะ แพร่ไปทั่วประเทศครับ ถ้ายังบ่มีมาตรการที่เข้มงวด ในการ ขนย้าย หรือว่า มันยังมีการซื้อขายลักลอบซื้อขายงัวที่เป็นโรคอยู่ มันอาจจะแพร่ไปทั่วประเทศครับ ตอนนี้มันอยู่แค่อีสานอยู่ แต่ก็ยังบ่มีมาตรการออกมาควบคุมห้ามเคลื่อนย้ายแต่ เร็วๆนี้น่าจะมีแล้วครับ น่าจะมี มาตรการที่ห้ามเคลื่อนย้ายสัตว์ จาก ภาคอีสานออกไปจังหวัดอื่น ในภาคอื่นครับ เพราะว่าอย่างที่ผมเคยบอกในหลายๆคลิปครับ ประเทศไทยเป็น แหล่งผลิตเนาะ แหล่งผลิตงัว บ่ว่างัวแม่พันธุ์ งัวพ่อพันธุ์ แล้วก็งัวเนื้อครับ ส่งออกต่างประเทศ แต่ตอนนี้มันกลับกลายเป็นว่า พี่น้องทางภาคอีสานต้องเผชิญกับ โรคติดต่อครับ โรคติดต่อของงัว ที่มันสร้างความเสียหายหนักครับ โรคนี้ มันบ่เหมือนปากเท้าเปื่อยครับ ที่มันมีวัคซีน แต่โรคนี้มันยังใหม่อยู่ครับสำหรับคนไทย ใครที่ อยากฟังข้อมูลข้อมูลเพิ่มเติมให้เข้าไปฟังใน ไลฟ์สดของ เพจ วาย แซด สันติฟาร์มครับ หมอพีเป็นไลฟ์สดไว้อยู่ เราก็ทำได้แค่ ป้องกันสัตว์ ป้องกันงัวในคอกของเราครับ พาหะของมันก็คือยุงเหลือบไรอย่างพวกนี้แหละ แถมอย่างเราบ่ควรจะเอาสัตว์ บ่เอาบ่ควรที่เอาเอางัว ตัวใหม่เข้ามาในคอกของเราในช่วงนี้ครับ มันจะเป็นการ ป้องกันได้ดีที่สุดละ แล้วก็ใครที่อยู่ในเขตระบาด อันนี้นี่น่าเห็นใจครับ น่าเห็นใจพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานอยู่ ถ้าใครที่เป็นก็อย่างที่ผมบอกครับ ติดต่อไปที่ วาย แซด สันติฟาร์ม ในเพจ Facebook ครับ พิมพ์ ส่งข้อความเข้าไปในเพจว่า งัวของผมเป็น งัวของฉันเป็น แล้วก็ส่งรูปไป เขียนอธิบายอาการของงัว ว่าเป็นถึงระดับไหน เป็นกี่ตัว พื้นที่ระบาดหนักแค่ไหน มันจะมีทีมงาน ที่คอย รวบรวมข้อมูลแล้วก็จะส่งเป็นผลิตภัณฑ์ครับ ที่จะใช้ในการช่วยฟื้นฟูสภาพงัว ที่มันเป็นโรคนี้อยู่ ก็จะเก็บข้อมูลครับ เอาไปรวบรวมเป็นข้อมูลในการทำวิจัยกับโรคเนี่ย ลองดูครับ ใครที่เป็นอยู่ ต้องรักษาให้หายครับ ต้องอยู่กับมันไปให้เหมือนอยู่ครับ เพราะว่าตอนนี้มันกำลังแค่เริ่มครับ หน้าฝนนี่มันจะระบาดแน่นอน ระบาดหนักกว่านี้แหม นี่มันแค่เริ่มต้นครับ ใครที่เคยหันรูปผ่านหูผ่านตามันก็คือเป็นตุ่มเต็มตัวงัวเลย เกิดขึ้นได้หมดครับ เลือดร้อย เลือดผสม มันบ่เลือกครับ มันเลือกว่าเป็นงัวที่มีร่างกายสภาพอ่อนแอหน่อย แต่มันก็น่าจะเกิดได้หมดละครับ กับงัวทุกตัว บ่ว่าเลือดร้อย บ่ว่าลูกผสมครับ มันคล้ายๆกับโควิดเลยในคน เป็นเชื้อไวรัสเหมือนกันครับ ตอนนี้วัคซีนยังบ่มีแต่ <coughs> ก็ฝากแจ้งข่าวกันครับ ฝากเตือนกัน ถ้าเป็นแล้วมันหายยากครับ บางทีมันเสี่ยงถึงขั้นล้มตายกันเลย เพราะว่าอาการมันก็คือมีไข้ด้วย ไข้สูง ถ้าเป็นงัวแม่มานนี่หมอผีว่ามีสิทธิ์ถึงแท้งได้ครับ จะเกิดกับงัวน้อย แล้วก็งัวที่มันสุขภาพบ่ดีก่อน แต่งัวแข็งแรงนั่นก็มีสิทธิ์เป็นครับ งัวที่แข็งแรงมันอาจจะยังบ่แสดงอาการครับ ถ้ามีการซื้อขายกันไป มันก็อาจจะไปแพร่เชื้อที่อื่นแหม ถ้ามันอ่อนแอปุ๊บมันก็จะแสดงอาการทันที ซึมเป็นไข้ ผิวหนังเป็นตุ่มเต็มตัว เป็นร้อยๆตุ่มก็มี มันจะบ่เหมือนตุ่มแมงคบครับ มันจะใหญ่กว่านั้นแหม แล้วมันจะมีน้ำเหลือง ต่อมน้ำเหลืองบวมใต้ผิวหนัง เห็นรูปงัวของบางคนนี่ มันจะเป็นเหมือนฝีแตกออกมาเลย เห็นแล้วก็เอ็นดูครับ ก็ฝากแจ้งข่าวกันครับ แจ้งข่าวฝากเตือนกันตัว ใครที่ ขนงัวขนควายมาจากภาคอีสานต้องระวังครับ ช่วงนี้ ถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะงดก่อนครับ ถ้าเอา งัวเป็นโรคขึ้นมาตั้งเหนือนี่เรียบร้อยครับ ตั้งเหนือเฮานี่มันเริ่มเข้าสู่หน้าฝนละ ฝนลงมันครับ ยุงมันมาละ คอกงัวคอกควาย ยุงนักครับ มันจะบ่เหมือนโควิดครับ โควิดมันจะแพร่ไปตามอากาศครับ แต่อันนี้มันต้องมีพาหะ พาหะก็คือตัวนำเชื้อครับ ยุงแมงงน เหลือบ ไหล หลายๆอย่าง มันติดกันโวยครับ ก็ฝากเตือนกันไว้ครับ สำหรับคลิปนี้ สำหรับใครที่เป็นอยู่ก็ อย่างที่ผมบอกครับ ติดต่อไปที่ วาย แซด สันติฟาร์มด่วนๆเลยครับ มันจะมีผลิตภัณฑ์ให้ไปทดลองใจดู ฟรีครับ ย้ำว่าฟรี มันจะส่งให้เลย แล้วมันจะเก็บข้อมูลไปครับ ว่า ไอ้ตัวผลิตภัณฑ์ที่ให้ไปนี่มัน ใช้ได้ผลแค่ไหน หรือใครที่เป็นอยู่ก็ ถ้าบ่ฮู้จะเนี่ยจะได้ก็ติดต่อไปที่ปศุสัตว์ อำเภอครับ ทุกอำเภอ ใครที่เป็นอยู่ ต้องติดต่อไปครับ ต้องแจ้งครับ ต้องแจ้งปศุสัตว์ ห้ามปิดครับ ห้ามปิดเรื่อง เพราะว่ามันอันตราย มันมีผลต่อ หมู่เปื้อนๆ เจ้างัวของเราครับ ต้องแจ้งครับ ต้องแจ้งปศุสัตว์ เพราะมันกลายเป็นโรคระบาดไปละ มันน่าจะยังบ่มีประกาศอหย่างที่ ร้ายแรงออกมาเตือ ทางที่ดีก็บ่ควรจะขายครับ ควรจะขายงัวที่เป็นโรค ลองปรึกษาปศุสัตว์ครับ แล้วก็ปรึกษา วาย แซด สันติฟาร์มดู เพราะ เพิ่นก็เลี้ยงงัวเหมือนกัน เพิ่นมีงัวที่เป็นเลือดร้อยครับ แล้วก็เป็นงัว อี ที นักอยู่ เพิ่นต้องการจะเก็บข้อมูลตัว แล้วก็เพิ่นทำงานร่วมกับปศุสัตว์ กรมปศุสัตว์ครับ ข้อมูลทุกอย่างมันก็จะแชร์กัน แล้วก็รวบรวมข้อมูล เรื่องโรคนี้ครับ มันต้องการข้อมูล เพราะว่าตอนนี้ข้อมูลมันยังมีน้อยอยู่ครับ หมอหลายๆคนก็ยัง บ่มีประสบการณ์ในการรักษาโรคนี้เตื้อ หรือใครที่เป็นอยู่แล้วมีใจสมุนไพรในการรักษาแล้วมันหาย ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้ครับ แบ่งปันประสบการณ์ให้พี่ๆน้องๆจาวงัว หรือใครที่เป็นอยู่เนี่ย อืม ได้มีวิธีรักษาครับ เพราะว่ามันหันแล้วมันก็เอ็นดูเนาะ งัวไผ่ไผ่ก็ฮักครับ หันสภาพมันเป็นตุ่มเป็นขนาดนั้นนี่ มันเอ็นดูครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ อย่าลืมครับ ใครที่เป็นอยู่ ใครที่มีงัวเป็นอยู่ หรือใครที่หันว่างัวของคนนั่นคนนี้เป็นอยู่ ให้เขาติดต่อไปที่ วาย แซด สันติฟาร์ม ทางเพจ Facebook ครับ จะมีคลิปไลฟ์สดของหมอพีอยู่ ถ้าสงสัยอย่างก็เข้าไปดูเขาย้อนหลังได้ครับ แล้วก็ส่งเรื่องราวของตัวเก่าไปครับ ใครที่มีงัวเป็นอยู่ ก็จะมีผลิตภัณฑ์ส่งมาให้ใจที่บ้าน ฟรีครับ ย้ำว่าฟรี รายละเอียดก็ไปสอบถามเอาครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ฝากเตือนพ่อแม่พี่น้องกันตัว ตอนนี้ทั้งภาคอีสานระบาดครับ หลายจังหวัดอยู่ แต่แน่ๆนี่ร้อยเอ็ดครับ แถบใกล้ๆร้อยเอ็ดน่าจะโดนหมดละ ขอบคุณครับ ช่วยแชร์เรื่องราวนี้ออกไปนักๆครับ ให้กับคนที่ยังบ่ฮู้เตือ บ่ต้องแชร์คลิปก็ได้ครับ หรือว่าเอาไปเล่าต่อ เอาไปบอกต่อ บอกต่อกันไปเรื่อยๆครับ ว่า วาย แซด เปิ้นให้ส่งรูปงัวที่เป็นกับเรื่องราวที่เฮามีงัวเป็นเนี่ย อาการมันเป็นจั่งใด ตอนนี้มันอยู่ในขั้นไหนแล้ว ลองส่งไปดูครับ เพราะว่าเปิ้นก็เตรียมไอ้ตัวไว้เท่า เอส นี่ไว้นักอยู่ครับ ลองดูครับ ลองติดต่อไปดู เพื่อประโยชน์ของตัวเก่าครับ และคนที่เฮารู้จัก แล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดก็คือ เพื่อวงการงัวเฮาจะได้อยู่แบบยั่งยืนนานๆครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับผม ฝากด้วยครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ